เห็นไหม ให้มาให้มา
ไหนจ๊ะ โอ้ ขอบคุณครับขอให้มีความสุขความเจริญเงินทองเพิ่มพูนมั่นคงดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแข็งแรงแข็งแรงอ้าวมันตอง โอ้โห
ให้
เก่งทุกคนเลย
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
เก่งเก่งมากเก่งเก่งอ่ะรักกันนี่รักกันรักกันรักกัน
นี่
นี่รักกันรักกันรักกันนี่นี่รักกัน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 แล้ว
ให้
เก่งจริง อะไรครับโอ้โห
บีมให้แล้วอ่ะ
ทำไมให้เยอะแยะเลยครับ
ตังให้เอ๊ะนะ
ปีใหม่ครับบอกเลยน้องบีม
ครับ พูดไม่ออกนะ
พูดไม่ออก
ปีใหม่ให้เพิ่มดีทุกอย่างสำเร็จทุกอย่าง
ขอให้ร่ำรวยร่างกายแข็งแรง
ทำอะไรก็ให้สำเร็จทุกอย่างดีทุกอย่างดีอยู่แล้วก็ให้ดียิ่งขึ้น
อยู่ ให้
มีแต่ความเจริญกันทุกคน ลูกหลานปีนี้ทุกปีที่แล้วมี
บีม บ้าง
อยู่แล้วก็มีดี
รักปากครับ
ไหนบีมบ้าง
60นี่
อ้าวไม่เอาไม่เอา
ครับ
ไปกงขึ้นไปข้างบนแล้ว ตามไปขอประตู
งงขึ้นไปข้างบนนี่ไปดูกรงนี่
ไม่เตะและไม่
เดี๋ยวแม่แกะให้
ถือไว้ถือไว้ถือตัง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  ถือตัง
มีสติสมาธิปัญญามีเมตตากรุณาดีทุกอย่าง แข็งแรงมั่นคงตลอดไป
ไปไป เอาตังค์ให้กง ตังค์ให้กงแล้ว
ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยนะ ร่ำรวยมากๆนะ
ไปกงนอนแล้ว
ชื่นใจ ผมจะเตรียมตัวนอนแล้ว
ยังลืมนอน